สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมพ่อใหญ่กานต์ Channal เนาะครับเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาให้เบิงพามาเบิงหน้าเข้าพี่น้อง ตอนนี้เข้ามองนี่ ข้าวเจ้าดอพี่น้อง ข้าวเจ้าดอ ออกรวงพร้อมกันเบิดแล้วซุ่มกลมก็มีเด้พี่น้องเริ่มจะกลมก็มีนะครับเนาะเริ่มสร้างแป้งแล้วพี่น้องอ่าเมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวเฮานะครับเนาะ เบิ่งพี่น้อง เต็มท้องทุ่งเลยบ่แม่นน้อยๆพอการลุกแล้วได้นี่ นี่พูนพี่น้องเต็มท้องทุ่งเลย แบบงามเลยพี่น้อง เอ่อข้าวลมออกร่วงเบิดแล้วเนาะครับเนาะมองนี่ เออพร้อมกันเบิดพร้อมเด้พี่น้องแบบงามเลยเบิ่งติละนี่ ข้าวแบบงามเลยพี่น้อง รวงใหญ่รวงยาวพร้อมเด้พี่น้องนี่รวงใหญ่รวงยาวพร้อม นี่แหละครับตอนนี้นาข้าวก็ยังมีน้ำอยู่เด้พี่น้อง นาข้าวมีน้ำแล้ว ตอนเช้ามาตอนเช้าๆพี่น้อง อากาศดี อ่าใบข้าวก็ได้กินน้ำค้างน้ำหมอกพร้อมเด้พี่น้องน้ำค้างน้ำหมอกมันลงหลายอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่ นี่ครับนี่เห็นบ่ เออ ปัญหาของการหว่านข้าวเร็ว ข้าวทอกเร็วพี่น้องข้าวทอกก้อนมูนี่ปัญหาของมัน ก็คือ นกนี่แหละพี่น้อง นกน้อยนกกระจิบกระจาบนกกระจอกนี่แหละพี่น้อง มัน มัน พอเขาเขาแก่แบบนี้กำลังสร้างแป้งแบบนี้นกมันมักแท้ๆได้พี่น้องนกน้อยน่ะ อ่าปัญหาของข้าวทอกเร็วปัญหาของอาการหว่านข้าวก้อนเนาะหว่านข้าวก้อนหมู นะครับเนาะยามข้าวทอกมามันมีปัญหาแบบนี้แหละพี่น้อง ปัญหาว่า เขาจะมีวิธีป้องกันยังไงบ่ให้นกมันลงกินข้าวเฮาหลาย ถ้านกมันลงกินข้าวเฮาหลายมันก็โอ้ย เสียหายคือกันเด้พี่น้อง เสียหายคือกันเด้ นี่ครับซุ่มซุ่มก้มแล้วก็มีนี่เห็นบ่ ซุ่มก้มแล้วก็มีพี่น้องนี่ข้าวมัน ข้าวมันสร้างแป้งแล้วสังเกตเบิ่งครับถ้าล้วงข้าวถ้าเมล็ดเมล็ดข้าวเฮาสร้างแป้งทั้งปลายมันจะสร้างก่อนพี่น้องปลายข้าวเนี่ย ปลายล้วงข้าวนี่จะจะเริ่มเป็นเม็ดจะเริ่มตรงก่อนพี่น้อง มันจะเริ่มตรงก่อนพอมันตรงแล้วมันเฮ็ดให้รวงข้าวน้ำหนัก มีน้ำหนักพี่น้องเห็นบ่ พอมีน้ำหนักแล้วมันจะให้เฮ็ดให้ก้มพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าข้าวก้ม นะครับเนาะ ถ้ามันยังบ่ทันสร้างแป้งมันก็จะจะรอแบบนี้พี่น้องจะรอแบบนี้ เนาะตอนนี้เกสรเข้ามองนี่นี่เกสรเข้ารวงเบิดเลยเด้ เกสรเข้ารวงเบิดแล้ว ก็แสดงว่าเข้าพร้อมที่จะสร้างแป้งแล้วพี่น้อง เข้าพร้อมที่จะสร้างแป้งแล้ว อ่า ข้าวเจ้าดอพี่น้อง นี่แหละครับงามงามงามเติบเลยพี่น้อง มี รวงใหญ่รวงยาวสู่ต้นเลยได้เนี่ยรวงใหญ่รวงยาวสู่ต้นอยู่พี่น้อง อ่าออกดอกออกรวงปีนี้ปีนี้เข้า เข้าเป็นราคาพี่น้องปีนี้เข้าเป็นราคาราคาเข้าก็แพงอยู่พี่น้อง เออราคาเข้าก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยณเวลานี้ณปัจจุบันมือนี้เนาะครับเนาะ อ่าราคาเข้าก็ถือว่าได้การเลย ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้ประคองโตไปไปแบบนี้หรือว่าขึ้นสูงกว่านี้นี่เกษตรกรชาวนาเฮานี่ถือว่าโอเคละพี่น้อง เออ เข้ากิโลละ สิบสามบาทขึ้นนี่ก็ถือว่าโอเคละพี่น้องเนาะครับเนาะสิบสามบาทขึ้นนี่ก็ถือว่าพอได้ละตันละหมื่นสาม อ่าตอนนี้บางม่องบางจังหวัดเพิ่นก็ว่ากิโลละสิบแปดบาทก็มีได้พี่น้อง แต่ว่าจักเพิ่นบ่ได้บอกว่าเข้าอีหยังเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกนะครับนะเพิ่นบ่ได้บอกเป็นข้าวอีหยัง แต่ว่าข้าวหอมมะลินี่ส่วนมากก็กิโลละสิบห้าบาทพี่น้อง ตันละหมื่นห้าอยู่ณเวลานี้ณเวลานี้เนาะครับเนาะข้าวแห้งก็ตันละหมื่นห้าคือกันเด้อพี่น้องข้าวเก่าข้าวเก่าถ้าเป็นข้าวเก่า ข้าวเก่าข้าวหอมมะลิร้อยห้านั่นถ้าเป็นข้าวเก่าก็กิโลละสิบห้าบาทตันละหมื่นห้าคือกันเด้อพี่น้อง อ่าตันละหมื่นห้าคือกัน ไผมีก็เอาไปขายได้เด้อครับเด้อไผมีก็เอาไปขายได้ของพ่อใหญ่การบ่มีแล้วเบิดแล้วพ่อใหญ่การน่ะ นี่แหละครับอันนี้ ข้าวมองนี่คาดว่าปลายเดือนตุลานี่ประมาณหลังวันที่ยี่สิบตุลานี่ ข้าวจะสุกกล้วยแล้วพี่น้อง ข้าวจะเริ่มสุกกล้วยแล้วเนาะครับเนาะ อ่าสิ้นเดือนตุลาหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกานี่เก็บเกี่ยวได้เลยเนี่ยเก็บเกี่ยวได้เลยพี่น้อง อ่าสามารถเก็บเกี่ยวได้เลยเนาะครับเนาะเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวได้เลย ถ้าเอาขายกับซุกกล้วยนี่แหละพอดีละพี่น้อง อ่าถ้าซุกกล้วยนี่ไปขายนี่ <coughs> ข้าวกำลังหนักพี่น้องช่วงนั้นน่ะ อืมข้าวกำลังหนัก ถ้าหากว่าปล่อยให้ข้าวมันเหลืองไปเลยนี่ข้าวมันเปอร์เซ็นต์ความชื้นมันมันก็จะเหลือหน่อยลงพี่น้อง เวลาเราไปขาย มันหักความท่ามเพิ่นหักความซึมซันกันนี่ อ่าเกษตรกรชาวนาเฮาบางท่านบางคนบ่ได้เบิ่งฮอดบินนี่พี่น้องความชื้นความ สิ่งเจือปนบ่ยามเพิ่นหักมาเนี่ยบ่ได้เบิ่งซ้ำ เนาะครับเนาะลงสีก็จะเอารัดเอาเปรียบเฮาแน่พ่อค้าคนกลางจะเอารัดเอาเปรียบเฮาแน่พี่น้อง อ่าหัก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 เท่าใดก็จะหักมันมันก็เสียหายเด้พี่น้องเฮาเนาะแทนที่เฮาจะได้เงินหลายๆกับได้เงินน้อยลงนั่นนะ หายไปพันสองพันก็ถือว่าโอ้ ราคาทุนละพี่น้องแทนที่เขาจะได้เพิ่มขึ้นมากลับกลายเป็นว่ามันหายไปเนี่ยนะ ไหนจะค่ารถค่าล่างไหนจะค่ารถเกี่ยวไหนจะค่ารถไถอีกพี่น้อง เอ่อเพราะฉะนั้นพ่อใหญ่การถึงบอกว่าเวลาเขาขายข้าวนี่เขาเช็คเบิ่งลงลงสีดีๆสก่อนเด้อพี่น้องมีแสมสามสี่ลงสีก็เช็คทุกลงสีหั่นละหรือว่าถามหมู่ไปขายก็ได้ว่าเป็นจังไดนะครับเนาะขอเบิ่งบินเพิ่นนะครับนะเพิ่นหาความชื้นบ่หาความสิ่งเจือปนเท่าใดเท่าใดเนี่ยนะมาบวกลบคูณหารว่ามันตกตันละจักบาท ตกกิโลละจักบาทอีกเทียนึงพี่น้อง นี่แหละครับวิธีขายวิธีเบิงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องพ่อใหญ่กานต์เพิ่นก็เลยเข้าเข้ามันออกรวงพี่น้องเข้ามันออกรวงตอนนี้มองนี่พร้อมกันเบิดแล้วเนี่ยออกรวงพร้อมกันเบิดแล้วพี่น้องออกรวงพร้อมกันสู่สู่ต้นเลย นะอีกบ่โดนพี่น้องก็จะได้เก็บเกี่ยว เขาจะได้เห็นรถเกี่ยวเต็มทุ่งเต็มหน้าละอีกใส่เวลาอีกบ่โดนคาดว่า สิ้นเดือนตุลาเนี่ยก็ลืมลืมลืมละพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากเด้อพี่น้องเด้อเข้า นี่นะครับ อืม งามแท้ๆพี่น้องเข้ารวงใหญ่รวงยาวอยู่ก็ถือว่าผ่านอยู่พี่น้องเนาะครับเนาะน้ามองนี่ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ